Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนู มันบดชีสพันเบคอน จะพันใจใครได้บ้าง ไปดูกัน เริ่มจากบดมันฝรั่งที่ต้มแล้ว บดจนได้มันฝรั่งเนื้อละเอียดแบบนี้ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ปรุงรสด้วย McCormick Shake Shake Seasoning Black Pepper and Truffle เพียงแค่โรยคลุกหรือเขย่า ก็ช่วยเติมรสชาติให้กับของว่างสุดโปรดของคุณแล้ว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ตีจนมันของเราเหนียวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาห่อมันบดกัน วางเบคอนลงไป วางเบคอนชิ้นที่ สอง ให้ไขว้กันเป็นรูปกากบาท จากนั้นใส่มันบดลงไปตรงกลาง โรยชีสลงไป ปิดด้วยมันบดอีกครั้ง พันเบคอนให้แน่นนะครับ จากนั้นเราจะนำไป sear ให้เบคอนเหลืองกรอบ ค่อยๆเททีละด้านนะครับ ว้าว เหลืองกรอบน่ารับประทานมากครับ พร้อมเสิร์ฟ และนี่คือมันบดชีสพันเบคอน ชีสยืดๆ หอมกลิ่นเบคอนพริกไทยดำ และกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิล อร่อยม้วนลิ้นจนต้องขออีกชิ้นแน่นอน